ค่ะท่านผู้ชมคะคึกคักกันมากเลยนะคะสำหรับการประชุมสัมมนาของพรรคเพื่อไทยละค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคโอ้โหบรรยากาศในการประชุมสัมมนาของพรรคนั้นนะคะเขามีการจัดกิจกรรมเรียกว่าร้องเล่นเต้นระบำกันด้วยนะคะทางนี้ก็ว่ากันว่าเพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างสสรุ่นเก่ากับสสรุ่นใหม่เนี่ยนะคะซึ่งกิจกรรมนี้มันก็เป็นตัวสะท้อนได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะว่าณขณะนี้พรรคเพื่อไทยกำลังมีปัญหาช่องว่างระหว่างสสรุ่นเก่ากับสสรุ่นใหม่ถึงขนาดที่ว่าต้องจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์เพื่อไม่เกิดปัญหาความแตกร้าวเกิดขึ้นภายในพรรคเพื่อไทยค่ะแต่ว่าประเด็นปัญหาตรงนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราจะมาพูดกันนะคะเราจะมาพูดกันถึงคำพูดของคุณสรวงศ์เทียนทองค่ะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยที่ออกมาชูให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าออกมาชูให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยด้วยคำพูดอะไร ก็ออกมาพูดบอกว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยแต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกและคนสุดท้ายของพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอน การพูดนะคะของคุณสรวงศ์ครั้งนี้มันก็บอกไปในแล้วล่ะว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะได้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอนคือจะเป็นนายกหญิงคนที่2เนี่ยของไทย และคำพูดของคุณสรวงศ์เนี่ยไม่ใช่คำพูดคนเดียวที่ออกมาพูดนะคะก่อนหน้านี้ค่ะจำกันได้ไหมเพราะว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินค่ะก็เคยออกมายอมรับเหมือนกันว่าคุณ อุ๊งอิ๊งเนี่ยแหละจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31ต่อจากคุณเศรษฐา นั่นหมายความว่าณขณะนี้เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะคือเหมือนประหนึ่งกำลังจะบอกว่า คนในพรรคเพื่อไทยเนี่ยกำลังรอค่ะรอเวลาที่จะให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยได้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เหมือนกับกระแสข่าวที่มีออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะ ที่บอกว่ารัฐบาลชุดเนี้ยก็เหมือนกับมีนายก2คนบางคนเนี่ยบอกว่ามี3คนซะด้วยซ้ำ2คนใครก็คือคุณเศรษฐากับคุณอุ๊งอิ๊งนั่นแหละที่มีอำนาจและบารมีภายในพรรคเพื่อไทยแหละค่ะเพราะคุณอุ๊งอิ๊งเป็นใครอ้าวก็เป็นลูกเนี่ยนะคะคุณทักษิณเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห หลายคนก็จับตามองเนี่ยนะคะว่าคงหนีไม่พ้นแล้วล่ะที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะต้องเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอน ไม่ต้องอะไรนะคะท่านผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่ของคุณอุ๊งอิ๊ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการประชุมคณะรัฐมนตรีที่เพิ่งจะผ่านพ้นกันมานะคะที่จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ย คือพอนายกรัฐมนตรีประชุมครม.เสร็จลงพื้นที่ค่ะปรากฏว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็ไปลงพื้นที่ด้วย คือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคถามว่าจะต้องมาลงพื้นที่กับ นายกรัฐมนตรีไหมแต่นี่เป็นคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะก็มาลงพื้นที่นะคะคือเหมือนกับ มีนายกรัฐมนตรี2คนเนี่ยลงพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูยังไงอย่างนั้นเลยนะคะท่านผู้ชมคะ เนี่ยละนะคะก็เป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยคาดการณ์เอาไว้ว่า อีกไม่ช้าไม่นานเราคงจะได้เห็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นนายกแน่ๆและหนำซ้ำนะคะก็มีกระแสข่าวกันออกมาท่านผู้ชมว่าในต้นปีหน้าเนี่ยนะซึ่งอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันจะถึงจุด ที่อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองทำไมถึงมองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองก็กรณีของ Digital Wallet เนี่ยที่มันจะมีคำตอบออกมาได้เนี่ยในช่วงต้นปีหน้าแน่ๆเพราะว่าพรรคเพื่อไทยแล้วก็รัฐบาลประกาศเอาไว้เลยว่าโครงการนี้ จะเริ่มได้ในเดือนพฤษภาคมแน่ นั่นหมายความว่าถ้าหากว่ามันเริ่มไม่ได้ในเดือนพฤษภาคมล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น นายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบไหม และยังมีกรณีสวที่หมดอายุอีกคือทุกอย่างเนี่ยมันจะประดังประเดกันในช่วงต้นปีหน้าค่ะ และก็เลยมีกระแสข่าวกันออกมาว่า นายกเนี่ย อาจจะต้องรับผิดชอบลาออกจากตำแหน่งกันไปแต่ทีนี้เราก็ยังคาดการณ์ไม่ถูกว่าถ้าหากว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยแล้วคุณเศรษฐาล่ะคุณเศรษฐาเนี่ยจะออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยวิธีการอะไร นี่แหละค่ะเป็นประเด็นที่จะต้องจับตาดูกันในต้นปีหน้านะคะว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่หลายคนคาดการณ์เอาไว้ไหมและที่สำคัญแต่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีท่านผู้ชม เราก็ต้องรอดูกันว่าชีวิตการเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบมันจะหวานชื่นหอมหวาน อย่างที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย ได้มองเอาไว้หรือไม่ และที่สำคัญ ชีวิตทางการเมืองของคุณอุ๊งอิ๊งมันจะจบลงเหมือนคุณพ่อเหมือนคุณอาหรือไม่รอดูกันค่ะท่านผู้ชมคะอีกไม่นานเกินรอเราคงจะได้เห็นคำตอบต่างๆเหล่านี้ค่ะ